CW Media Story by วรชัยวงศ์เจริญ สำหรับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผมจะเป็นเดือนที่เราเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานะครับผมส่วนใหญ่ไปกับการ training เนาะเพื่อพยายามที่จะหาความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับผมเพราะว่าแน่นอนครับว่าผู้บริหารทุกคนนะฮะก็ย่อมที่จะต้องมองหานะครับผมประมาณสามสิ่งหลักๆนะครับผมสิ่งแรกก็คือมองหาเรื่องของโอกาสในการทำธุรกิจนะครับผมหรืออย่างที่สองนะครับมองหาในเรื่องของทรัพยากรนะครับผมแล้วก็อย่างที่สามนะครับเป็นการมองหาในเรื่องของความรู้ความสามารถต่างๆที่จะมาทำให้องค์กรของเรานั้นนะครับผมมีมูลค่าที่มันเติบโตขึ้นนะครับผมสำหรับความรู้ที่อยากจะมาแบ่งปันในวันนี้ครับจะเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ sizing ของ business value นะครับผมหรือว่าเป็นในเรื่องของมูลค่าของธุรกิจหรือเป็นขนาดขององค์กรนะครับผมขนาดของธุรกิจที่มีมูลค่ามากขึ้นซึ่งจากที่ได้ไป training มานะครับผมก็จะมีความรู้ที่น่าสนใจนะครับผมเนาะอยู่หนึ่งเรื่องนะครับก็คือสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับผมที่จะมีตัว S ทั้งหมดสามตัวนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับในเรื่องของ สาม S ต่างๆให้ฟังนะครับเริ่มจาก S ที่หนึ่งก่อนนะครับ S ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ skill นะครับผมตัว S ที่เป็น skill นะครับผมจะอยู่จุดบนสุดนะครับผมของสามเหลี่ยมนะครับผมซึ่ง skill คืออะไร skill คือทักษะความรู้ความสามารถนะครับผมของบุคลากรหรือเพื่อนร่วมงานนะครับผมที่ปฏิบัติงานอยู่ในองค์กรของเรานะครับต้องบอกตามตรงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะถกเถียงได้ยากมากๆนะครับว่าถ้าบุคลากรของเรานะครับผมมี skill ที่น้อยหรือมีความรู้ความสามารถที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยแน่นอนว่าในเรื่องของการที่จะทำให้บริษัทของเรานะครับมีความสามารถสูงเนี่ยก็ย่อมเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งแรกนะครับที่ผู้ประกอบการนะครับผมควรจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของบุคลากรนะครับก็คือ skill ซึ่ง skill ของพนักงานนะครับเป็นเรื่องที่แน่นอนบางคนเขาก็อาจจะมองว่าถ้าเกิดว่าเด็กมีความรู้ความสามารถมากเกินไปอาจจะทำให้เขาไปตั้งตัวเองได้ให้บริษัทสูญเสียโอกาสนะครับซึ่งหลังจากที่ผมฟังมาแล้วผมก็เห็นด้วยกับเขานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลนี้อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผมเนาะเพราะเราก็ต้องยอมรับกันหนึ่งเรื่องนะครับว่าปัจจัยที่ทำให้คนทำงานกับเราเนี่ยมันมีหลากหลายปัจจัยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของผลตอบแทนด้วยเป็นเรื่องของ environment นะครับของเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของ facility ในที่ทำงานนะครับรวมไปถึงในเรื่องของสวัสดิการต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะคลายความกังวลได้นะครับว่าถ้าเกิดเขาทำงานเก่งแล้วเขาจะไปจากเรานะครับไม่ต้องกังวลละครับถึงวันนั้นจริงๆก็มี solution หรือมีแนวทางวิธีการสามารถที่จะ handling กับปัญหานั้นได้นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรู้ความสามารถของบุคลากรนะครับเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการควรที่จะเติมให้กับบุคลากรเติมให้กับทีมของเราตลอดนะครับเพราะว่า ยิ่งทีมของเรานะครับมีความรู้ความสามารถมากเท่าไหร่นะครับเขาก็ยิ่งเป็นเขี้ยวเล็บนะครับผมให้กับบริษัทให้กับตัวเรานะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่อยากให้ความสำคัญนะครับคือสามเหลี่ยมด้านบนนะครับก็คือ skill นะครับผมตัวต่อมานะครับผมในมุมสามเหลี่ยมที่สองนะครับผมจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า System System เนี่ยเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานมากนะครับผมบางคนเขาก็จะมีการมีแนวคิดบางอย่างนะครับที่มองว่าการใช้ System ที่มากเกินไปอาจจะส่งผลต่อในเรื่องของการ handling องค์กร หรืออาจจะส่งผลต่อการ motivation ให้คนนะครับผมอยู่กับเรานะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าลองโฟกัสนะดูดูหลาย ๆ บริษัทในปัจจุบันนะครับผมเนาะเราจะค่อนข้างเห็นได้ว่าบริษัทไหนนะครับที่ไม่มี System นะครับที่ไม่มีระบบการบริหารจัดการหรือ System ในการ management ต่าง ๆ นะครับองค์กรนั้นจะไม่ค่อยโต เพราะส่วนใหญ่แล้วองค์กรนั้นๆนะครับที่ไม่มี System เนี่ยจะเป็นการตัดสินใจแบบรวมศูนย์นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับในเรื่องของเถ้าแก่กับ ซี อี โอ นะว่าเขามีความแตกต่างกันอย่างมากเนาะเถ้าแก่คือรวมศูนย์ทุกการตัดสินใจนะครับจะอยู่ที่คนคนเดียวนะครับแต่ ซี อี โอ มีหน้าที่กระจายทุกการตัดสินใจออกไปนะครับเพื่อให้ได้ best way ที่สุดนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรามีระบบมี System นะครับเราจะสามารถ handling ได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถ monitor หลาย ๆ เรื่องได้ และที่สำคัญคือ System จะทำให้ทุกอย่างนะครับเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นแบบแผนนะครับเพื่อจะทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะเดินไปได้นะครับผมตาม process ของเขานะครับสำหรับตัวสุดท้ายตัว S นะครับของสามเหลี่ยมนะครับผมจะเป็นในเรื่องของ sizing นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ต้อง sharing ก่อนว่าด้วยด้วยที่ผ่านมาของเรานะตัวผมเองนะกับบริษัทนะผมเนี่ยช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยช่วงที่เป็น crisis ที่เกี่ยวกับในเรื่องของโควิดนะครับผมเนาะการจ้างงานการขยายไซส์ของบุคลากรนะครับเป็นเรื่องที่เราเนี่ยค่อนข้างจะมีความ concern สูงมาก เพราะว่าเรามีความกังวลว่าถ้าเราจ้างพนักงานมากไปนะครับจะทำให้weight balance ของ profit เนี่ยมันไม่ balance นะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือเราเนี่ยไปยึดติดกับคำว่า capacity ในการจ้างงานนะครับผมเนาะซึ่งหลังจากที่เราลองผ่านจุดนั้นมาเนาะผ่านในเรื่องของช่วง crisis ของโควิดนะครับผมเข้ามาสู่สภาวะเป็น normality นะเราจะพบว่าการจ้างงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และเรื่องการกล้าที่จะลงทุนกับการขยาย sizing เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะถ้าเราไม่ขยาย sizing นะครับเราจะพบหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวมากก็คือ limit ของ capacity ของบริษัท เราจะรู้ว่าบริษัทเราเนี่ยมันได้เท่านี้มันไปไม่ได้มากกว่านี้เพราะปัญหาในเรื่องของ sizing นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมทีมการขยาย sizing ของทีมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่งทั้งสามเหลี่ยมนี้นะครับผมมีความสอดคล้องกันอย่างมีนัยยะนะครับผมก็คือมันไม่สามารถที่จะโตไปด้านใดด้านหนึ่งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill ในเรื่องของ system แล้วก็ในเรื่องของ sizing นะครับทั้ง สาม สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะต้องถูกขยายไปพร้อมๆกันนะครับผมอย่าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะจำเป็นจะต้องทำทั้ง สาม ส่วนพร้อมๆกันนะครับการยืดขยายเนาะและสิ่งที่ผมพูดมาทั้ง สาม สิ่งนี้ถ้าเรายืดขยายได้พร้อมกันเนี่ยจะพบว่า ตัว value นะครับผมตัว size ของ business value ของคุณเนี่ยก็จะมีความเป็นไปได้ที่สูงขึ้นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการขยายมูลค่าขององค์กรหรือของบริษัทนะครับก็ฝากติดตามไว้นะครับผมเพราะว่าในในช่องทางของบริษัทเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ความรู้แบบนี้นะครับที่จะมาแบ่งปันกันเนาะหรือจะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของแบบบล็อกต่างๆนะครับผมเป็นความสนุกสนานหรือเป็นการพาไปเที่ยวต่างๆนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับในทุกๆช่องทางของบริษัทงั้นสำหรับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปครับ